ยินดีโบเมลดา เรียกได้ว่ามีใครให้มากกว่านี้ไหม กับความรักที่ช่องสามมอบให้นางเอกคนใหม่ อย่างสาวโบ เมลดา ที่นับตั้งแต่ย้ายข้ามฟากมาจากวิกหมอชิต ก็มีบิ๊กโปรเจกต์ดาหน้าเข้าหาไม่หวาดไม่ไหว โดยย้ายมาไม่นานสาวโบก็ประกบ พระเอกตัวท็อปช่องไปแล้วถึง2คน คือณเดชน์และหมากปริญ ล่าสุดสื่อดังเปิดข่าวลือ ใหม่แว่วๆมาว่า ผู้ใหญ่เคาะละครเรื่องใหม่ให้ อีกแถมยังได้เล่นกับค่ายดังของผู้จัด แอน ทองประสมซะด้วย และพระเอกที่มาประกบคู่กับโบก็ระดับตัวท็อปอีกเช่นเคย นั่นก็คือหนุ่มเจมส์จิรายุ นั่นเองเรียกว่าสาวโบจับคู่กับหนุ่มเบอร์ต้นๆไปครบทุกคนเลยจ้า ด้านชาวเน็ตเห็นกระแสข่าวนี้แห่คอมเมนต์รัวๆ เช่น โหว่าย้ายมาคือได้ประกบตัวท็อปค่ายละครใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ณเดชน์ หมาก เจมส์จิ โป๊ป เกรซ เจมมา จัดไปให้ครบอัดให้รัวๆเลยค่ะ มาถึงประเดิมด้วยณเดชน์หมากเจมส์จิ3 เรื่องแรกที่เล่นช่อง3คือได้ประกบตัวท็อปสุดเรียงเลยสุดยอดมีใครได้มากกว่านี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอยากได้ผลประโยชน์ดีๆให้มาเริ่มเป็นดารานางเอกที่ช่อง7ค่ายแอนเขาเลือกพระเอกนางเอกที่มีกระแสจะได้ทำละครตัวเองดัง ย้ายมาเพื่อประกบท็อป3ของช่องเหลืออีกคนที่ควรเล่นด้วยคือแฟนและอื่นๆ ก่อนหน้านี้กับหนุ่มเจมส์เคยเจอกันทำเอาแฟนๆฮือฮาเมื่อซุปตาอย่างเจมส์จิรายุกับโบเมลดาโคจรมาเจอกันครั้งแรก ในภาพยนตร์รักสายมู สุดยิ่งใหญ่แห่งปีอย่างอโยธยามหาละลวยงานนี้หนุ่มเจมส์และสาวโบ ได้แสดงเข้ากันอย่างดีและมีคนชมและให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลย แล้วอีกไม่นานนี้สาวโบก็จะมีผลงานละครอีกมาเรื่อยๆ ทั้งผู้ใหญ่และผู้กำกับ ได้เตะชมความเก่งและมีพรสวรรค์การแสดงของสาวโบอย่างใกล้ชิด และมีแฟนๆหลายคนตามมาให้กำลังใจแบบไม่หยุดยั้ง รวมทั้งทีมงานข่าวสดใหม่ทันใจของเราด้วย แล้วท่านผู้ชมนะคะ คิดว่ายังไงบ้างสำหรับสาวโบ ทั้งสวยและเก่งและมีความสามารถมากมายเช่นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแจ้งให้ทีมงานเราได้รับทราบด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ